อุ้ยแต่
แตก
โอ
โอ้โห
้ ย
แรงไหมสูงเพิ่งขึ้นยางแล้วก็มาทดสอบยิงเลยนะครับอ่ะจะระเบิดไหมดู
อืม
โอ้โห
โอ้โห โอ้
โอ้โห
ย
ยิงทะลุด้วยเห็นไหมเข้าทางนี้ทะลุออกทางนี้เลย
จัดไป
เฮียแม่งโคตรสวยอะ
โอ้โหนึกว่าปืนจริง
ดูดิ มีศูนย์เล็งด้วย
อืมไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราได้นะครับออกแบบและคิดค้นนวัตกรรมตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นปืนยิงลูกเหล็กห้ามิล
โอ้ ห้ามิล
เอามาเดี๋ยวโชว์ลูกเหล็กห้ามิลครับไม่ใช่แปดมิลนะครับตัวนี้จะเสถียรมากกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับนะครับปืนตัวนี้นะครับเราออกแบบมาเป็นทรงพานท้าย เอ เค ครับนี่จับกระชับมือเป็นไม้ยางนาแก่จัดนะครับจะออกสีแดงๆนวลๆคาดด้วยสีดำสวยงามมากนะครับ
ไม่ทำไมมันสวยจังวะ
อ่ะตัวนี้นะครับยิงง่ายนะครับทำไมถึงยิงง่ายเพราะว่าเราติดตัวศูนย์เล็งให้ด้วยครับสามารถปรับระดับได้สบายๆครับยิงไกลเราก็ปรับสูงหน่อยนะครับปรับเหมือนปืนยิงปลาแหละนะครับ
อืม
นะแล้วก็เป็นศูนย์เล็งเปิดข้างครับตัวนี้นะครับ ข้างหน้าเป็นศูนย์เล็งเปิดข้างปีกเป็นนะครับปีกค้างคาว แถมรูเลอร์หนึ่งอันนะครับยางตัวนี้ก่อนส่งเราจะถักทำแบบนี้ไปให้ด้วยครับกันเลื่อนครับกันหลุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราออกแบบมาลงตัวเรียบร้อยครับลูกเลื่อนนะครับตัวนี้เราทำยาวกว่าเดิมนี่
โอ้เออเออเออใช่ใช่
แต่ก่อนประมาณนี้ เราทำยาวกว่าเดิมนะครับติดแม่เหล็กเข้าไป
พัฒนาเนาะ
พัฒนานะครับไกเป็นไก safe นะครับ stainless steel ครับ
อืม
นี่
อุ้ยทำไมโอ้ครบอ่ะครบครบรู้สึกว่าแม่งโคตรครบอ่ะ
โอเคไหม ดูสวยงามนะครับนะตัวนี้นะครับผมจะบอกให้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครอยากได้ในราคาเพียง
สุดยอด เออ เฮ้ย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ
ชี
สอง่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองผมจะมาทดสอบนะครับลูกเหล็กห้ามิลให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะ work มากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราจะยิงนะครับ จะเป็นขวดแก้วครับหนึ่งขวด ขวดน้ำอัดลมตัวนี้เป็นกระป๋องเต็มหนึ่งขวดอ่าว่ามันจะแตกหรือเปล่านี่
มีมีน้ำมีน้ำ อันนี้อันนี้ก็มีน้ำอันนี้ขวดเปล่า
นี่ มีน้ำตัวนี้ไม่ขวดเปล่าไป
อ่าโอเค
เดี๋ยวเรา เดินไปยิงยิงประมาณสิบเมตรครับท่านผู้ชมนะครับในระยะที่ยิงกันจริงๆก็ประมาณสิบเมตรครับนะครับ นี่ ก่อนอื่นนะครับ ให้เอาลูกเหล็กนะครับนี่นี่คือลูกเหล็ก
นี่ตัวนี้
อ่า หย่อนปลายนะครับนี่ใส่เข้าไปในรูเลย นี่มันจะไหลลงมาโดนกับลูกสไลด์ครับ
ปึ๊บ อ่าฮะ
อ่าพอโดนลูกสไลด์ปุ๊บเราก็ขึ้นยางครับ นี่ขึ้นยางจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม
อืม
นี่แต่ว่าผมถนัดข้างนี้อ่ะคุณมาถ่ายข้างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวยิงให้ดู เล็งจากตัวนี้นะครับนี่ศูนย์เล็งหลังไปหาศูนย์เล็งหน้าครับแล้วก็ไปหาที่เป้าหมายไปเดี๋ยวเราลองยิงดู อ่าไม่โดนครับดอกแรกไม่โดนเพราะว่าปืนบอกนี้ผมยังไม่เคยยิงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นแบบไหนอ่ะลูกที่สองครับ อ่ะ ลูกที่สองครับ
หื
เฮ้ย
มดังปิ้ง
น่าจะโดนคอขวดไม่แตกด้วย อ่ะ ลูกที่สามครับ ลูกที่สาม
อุ้ยแตก
แตก เรียบร้อยอ่ะ ลูกที่สี่ครับผมจะยิงไล่มาเรื่อยๆนะครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวสโลว์ให้ดูเนาะ
อ่ะแตกใช่ไหม
แตกแตก อ่าอันนี้จะระเบิดไหมนะ
กระป๋องครับดู
โอ
โอ้โห
้ ย
แรงไหม
ซูมเห็นชัดเลยเมื่อกี้
นี่ ลูกที่สี่ครับ
โอ้โหผมบอกเลยว่านกไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
อ่าลูกที่สี่ เอาโดนข้างๆเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
โดนข้างๆสวยๆเนาะ
มันยังไม่ชินอ่ะเอาง่ายๆเพราะว่าผม เพิ่งขึ้นยางแล้วก็มาทดสอบยิงเลย
อืม
นะครับอ่ะจะระเบิดไหมดู
โอ้
โอ้โห
ย ระเบิด
อ่ะเดี๋ยวกระป๋องเปล่าครับดู นี่กระป๋องเปล่านะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับยิงกระป๋องระเบิดแล้วก็ ยิงขวดนี่ก็ทะลุครับ ถ้าเป็นนก เป็นหนูเป็นไก่
ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับบอกเลย ป้าท่านผู้ชมยิงทะลุด้วยเห็นไหมเข้าทางนี้ทะลุออกทางนี้เลย อีกกระป๋องนึงอยู่ไหนมาดูมาดู
นี่อันนี้ขวดที่มันแตกเนาะ
อันนี้ขวดที่แตกครับโดน
โอ้โห
โดนโดนแตกไปเลย ขวด อันนี้โอ้อันนี้ฝังใน
อันนี้ฝั่งใน
อันนี้เข้าไปแล้วฝังอยู่ข้างใน
เออ
นี่ นี่ ตัวนี้ โดนครับนี่เข้าไปข้างในเลยครับเรียบร้อยอ่ะท่านผู้ชมบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีที่ธนากรฟิชชิ่งเท่านั้นครับเพราะว่าลิขสิทธิ์นี้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มีองค์กรเราทำเป็นคนแรกๆครับและเป็นคนเดียวจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยครับนะครับสำหรับรางตัวนี้นะครับยังไงฝากไปด้วยสองสี่เก้าเก้า
ไป จัดไป
ดูดิเฮียแม่งโคตรสวยอะ
โอ้โหนึกว่าปืนจริง
ดูดิ
อืม
มีศูนย์เล็งด้วย
อืมไป